ครับตอนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนโช้คนะครับ FC ครับเดี๋ยวช่างจันจะ มาเล่าสู่ให้ฟังนะครับ อันนี้คือโช้คเดิมครับเปียกเอเล่เลยครับพี่น้อง ให้เราวัดจากตรงนี้นะครับมาหาระหว่างกึ่งกลางของรูตรงนี้ครับได้20เซนครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับวัดระหว่างกึ่งกลางครับมันได้17เซนนะครับ ทีนี้มันได้17เซนปุ๊บถ้าเราใส่ลักษณะแบบนี้นะครับรถก็จะเตี้ยมากๆเลยครับ ถ้าเราต้องการให้รถมันสูงเท่ากับ standard นะครับเราต้องวัดก่อนนะครับ เวลาเราจะวัดนะครับให้เราทำอย่างนี้นะครับให้ดูทีนึงนะครับ FC นะ วัดตำแหน่งนี้ครับลงมาครับ อันนี้มันวัดได้19 19ปุ๊บให้เราดูตำแหน่งที่เราวัดคือตำแหน่งเงี่ยงตรงนี้ครับที่มันแอดลงมาต่ำสุดครับ วัดจุดต่ำสุดของถาดนะครับ จากนั้นเราก็มาวัดตรงนี้ครับ จุดต่ำสุดของถาดนะครับให้มันได้19เซนเท่ากันนะครับ อันนี้คือ19เซนเท่ากันนะถ้าเราทำแบบนี้นะครับรถจะสูงต่ำเท่าเดิมนะครับบางคนไม่มีความรู้นะ ไม่รู้นี่วัดอย่างนี้ครับ ถ้าวัดแบบนี้มันได้20เซนเห็นไหมครับ เพราะมันวัดไม่ถูกครับ การวัดที่ถูกต้องคือวัดจุดที่ต่ำสุดนะครับ FC นะ นี่ครับ ถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บมันจะได้ความสูงเท่าเดิมนะครับ
นะคะติดต่อเคาน์เตอร์
ถ้า FC อยากให้รถสูงขึ้นนะครับ บอกว่าช่างตอนนี้หน้ามันเตี้ยไปต้องการให้หน้ามันสูงขึ้นแล้วก็ปรับขึ้นมาประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหมปรับขึ้นแล้วก็หมุนเกลียวนี้ขึ้นได้ครับ แล้วก็วัดดูครับ ได้20เซนนะครับ ถ้าเราปรับขึ้น1เซนรถจะสูงขึ้น2เซนนะครับ FC นะ ทีนี้รถคันนี้โช้คมันแตกครับ ข้อเสียของโช้คแตกนะครับในเมื่อโช้คแตกแล้วเราไม่เปลี่ยนนะ1นะครับการทรงตัวรถไม่ดี2รถกินยาง3เข้าโค้งเข้าอะไรนี่โอกาสที่รถเราจะหลุดโค้งแล้วก็ ลงข้างทางอะนะมันมีโอกาสนะเพราะว่าการทรงตัวรถไม่ดีแล้วระวังอันตรายครับ ทีนี้บางคนบอกว่าทำไมโช้คราคาแพงจังช่างจันบอกเลยว่าโช้คตัวนี้เป็นโช้คดีมีคุณภาพเป็นโช้ค monotube ของ Profender นะครับโช้คราคาไม่แพงหรอกพี่น้องแต่ถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนโช้คเรารู้ว่าโช้คแตก เรารู้ว่าโช้คไม่ดีเราไม่ยอมเปลี่ยนโช้คเราคิดว่าแต่โช้คแพงโช้คแพงแต่ถ้าเราขับจังหวะที่เรารีบไปทำธุระเราก็ต้องทำความเร็วรถเป็นเรื่องธรรมดา แต่พอในจังหวะที่เรารีบปุ๊บคำว่ารีบมักจะเจอแต่อุปสรรค ยิ่งรีบยิ่งช้า FC เคยได้ยินไหม บางคนบอกว่าผมจะรีบเข้างาน8 โมงเช้า พอดีติดธุระก็เลย ต้องทำธุระก่อนแล้วก็รีบเข้างาน8 โมงเช้าขับรถด้วยความเร็วสูง1แซงซ้าย พอแซงซ้ายสักระยะหนึ่งไปเจอด่านตำรวจจับ ข้อหาวิ่งเลนซ้าย เราก็เสียเวลาไปแล้ว แซงขวา ไปเหยียบตะปูไปเหยียบ กิ่งไม้เหยียบเศษเหล็กยางรั่วยางแตก ทำให้เสียเวลาหนักกว่าเดิม 3ขับจังหวะขึ้นคอสะพานแล้วลงคอสะพานปุ๊บรถมันเสียศูนย์การทรงตัวโช้คไม่ดีรถก็โยนไปโยนมาเสียหลักโดนนั่นโดนนี่ขึ้นมา เสียอีกมีแต่เสียกับเสียครับเสียเวลานี่คือเขาเรียกว่าการรีบนะครับรีบในจังหวะที่อุปกรณ์ของเราไม่ดีส่วนควบ ช่วงล่างเราไม่ดีเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเราเปลี่ยนโช้ควันนี้ไม่ได้แพงแต่ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนปัญหาตามมา แพงกว่า ถ้าเราขับช้าขับสบายสบายขับเรื่อยๆ ข้อเสียก็คือกินยางครับ ถ้าโช้คเสียขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บรถจะกินยางเป็นบ้างๆเปลี่ยนยางใหม่4 เส้นแพงกว่าเปลี่ยนโช้คอีกพี่น้องโอ้บอกเลยว่า อะไรที่มันเสียแล้วอย่าไปเก็บไว้เปลี่ยนไปเถอะหลายคนมองว่า อยากเปลี่ยนอยู่แต่มันแพงไป จริงๆมันไม่แพงครับ นะมันไม่แพง นะอุบัติเหตุขึ้นมานี่แพงกว่าอีกนะครับ นี่คือโช้คที่เราจัดให้ลูกค้าเช้านี้นะครับมี FC มารอเปลี่ยนโช้คทั้งหมด3คันนะครับเปลี่ยนโช้ค3คันนะครับนี่เป็นโช้ค Profender นะ แล้วก็นี่คือใส่ไปแล้ว1ตัวครับนี่ครับตรงนี้ มาดูกันนะครับว่ารถคันนี้นอกจากเปลี่ยนโช้คแล้วทำอะไรบ้างนะครับอันนี้คือช่างจันแนะนำให้ทำชุดใหญ่นะครับแล้วก็มีจุดอ่อนตัวหนึ่งนะตรงนี้ขอแนะนำนะพวกอีซูซุ นี่ครับตรงเนี้ยปกติเป็นรูวงกลมนะ แล้วมันก็จะขยายเป็นวงรีก่อนที่มันจะเป็นวงรีครับตัวนี้จะเสียก่อนนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่โอ้เปเรียบเสียบเลยพี่น้องเอ้ย มันแบนหมดแล้วนะพอตัวนี้มัน ขยายนะครับขอน็อตเบอร์14ออกให้หน่อยครับ ขอถอดออกมาครับ อ่ะนี่เลยครับ อันนี้นี่น็อตอยู่อย่างนี้ครับแหวนอยู่อย่างนี้ เห็นไหมครับมันดิ้นได้เนี่ยครับ จังหวะที่มันดิ้นแหละครับมันเกิดเสียงดังออดแอดออดแอดออดแอดนี่มันดิ้นมันหลวม นะ ถ้ามันดีมันก็จะกลมนะครับพอตัวนี้มันดิ้นได้ใช่ไหมล่ะต่อมามันก็จะทำให้ตัวนี้ดิ้นนะครับ ตัวนี้ดิ้นตามพอตัวนี้ดิ้นตามปุ๊บเหล็กตัวนี้คิดว่ามันแข็ง มันก็ขาดได้นะขาดเป็นวงรีไม่พอเนาะไอ้แกนตัวนี้ก็จะสึกอีก โอ้อันตรายครับช่างจันเจอมาเยอะนะประสบการณ์เราเยอะนะครับ แล้วก็นี่คือสปริงนะครับอันนี้เป็นสปริงเดิมนะไม่ใช่สปริงใหม่นะ อ่ะเดี๋ยวจะพาดูวิธีประกอบครับอ่ะประกอบได้เลยครับ นอกจากเปลี่ยนโช้คแล้วเราทำอะไรบ้างครับ นะครับอันนี้เขาเรียกว่า เดี๋ยวผมจะพามาดู ชื่อของสัตว์ในรถนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปีกนกครับมีปีกนก ใช่ไหมช่าง หนึ่งชื่อของสัตว์มีหนึ่งปีกนกสองคอม้าสามหนวดกุ้ง สี่เดยหมู แล้วก็ห้าอะไรอีกอะ
คอม้า
มีคอม้าก็ชื่อสัตว์แล้ว นะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับ มันมีอุปกรณ์แต่ละอย่างมันก็แตกต่างกันไปครับอย่างตัวนี้ก็ บูชปีกนกแตกแล้วครับเนี่ยขาดแล้วเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยมันขาดแล้วเนี่ย มันหลวมเอเล่หมดเลย นะ แล้วก็ลูกหมากกันโค้งก็ไปหมดแล้วครับแล้วก็ลูกหมากล่างเนี่ยครับ ลูกหมากล่างนะครับ แล้วก็มีลูกหมากล่างลูกหมากแหลกลูกหมากขันชักนะครับ แล้วก็ผ้าเบรกหน้านะครับ ลูกหมากปีกนกบนลูกหมากปีกนกล่าง คันชักคันส่งนะครับเป็นช่วงล่างนะครับ อันนี้คือทำครบเซตเลย เป็นช่วงล่าง ชุดใหญ่นะครับ ทำดีๆทำครั้งเดียวใช้ยาวๆนะครับกับรถ All New D-Max นะครับ มาดูวิธีประกอบโช้ค โอ้โห
เปลี่ยนใหม่ไหม
ปกตินะครับ FC ตัวนี้จะมีบ่าครับตัวนี้มันจะเป็นบ่ารับเข้าไปในรูนี้พอดี นะครับต้องเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับเจ้าของรถเจ้าของไม่อยู่แล้วใส่ไปเลย หาของใหม่มาใส่ไปเลย
เปลี่ยนน้ำเบ้าไหมยางก็แบน
นี่ไม่เรามีแหวนอยู่ เอาแหวนที่มันมีบ่าเข้าตัวนี้ นี่มีอยู่ในกล่อง เบ้าไม่ต้องเปลี่ยน เบ้าไม่ต้องเปลี่ยน เบ้าตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนแค่แหวนนะครับ นี่ครับจุดเล็กจุดน้อยสำคัญหมดครับ FC ครับ จุดเล็กจุดน้อยสำคัญหมดนะครับ อะไรที่ไม่ดีนะครับเราก็แก้ไขเลยครับ เจ้าของรถก็ไม่รู้อยู่ไหน นะครับแต่ในเมื่อเราตรวจเจอสิ่งที่มันไม่ดีเราก็ทำไปครับ แล้วก็ ส่วนช่างเราที่ประกอบก็เป็นช่างที่มีฝีมือมีความรู้นะครับใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ไปครับกับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์อากาศเย็นๆวันนี้แดดก็ไม่ร้อนนะ ครับแดดก็ไม่ร้อน นอกจากโช้คตัวนี้แล้วเราก็จะมีโช้คตัวอื่นด้วยนะ FC นะ นี่เลยครับโช้คนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโช้ค สามารถปรับระดับได้นะครับนี่ครับตัวปรับมันอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นโช้คหลังนะครับ แล้วก็นี่เป็นโช้คหน้านะครับโช้คหน้าพร้อมคอยสปริงของ Profender นะครับ โช้คหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็น มิกกี้แบ็กเป็นโช้คหลังนะครับ ปรับได้ครับมีที่ปรับนะครับนี่ครับปรับระดับได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คืออันเมื่อกี้ครับอันเมื่อกี้นะครับเป็นของตัว mono ที่ช่างจันจัดให้กับ FC รถ D-Max คันนี้นะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น twin tube ครับ twin tube ตัวนี้มันไม่สามารถปรับเกลียวได้เนาะแต่นะครับเราสามารถยกหรือโหลดได้นี่ครับมันจะมีแหวนรองครับ เราลองหนึ่งแหวนนี้มันก็ขึ้นมา ประมาณ ครึ่งนิ้วครับ ถ้าเราลองนี่ปุ๊บสองแผ่นนี้ก็จะกลายเป็น2นิ้วนะครับ แล้วแต่ FC ว่าอยากจะขึ้น เท่าไหร่เนาะถ้ายกขึ้นเราก็จะใส่2แหวนนี้ก็จะกลายเป็นยก2นิ้วแต่ถ้าเราเอาออกก็จะกลายเป็น standard นะครับ สามารถทำได้ตามความต้องการเนาะ ถึงมันไม่มีเกลียวแต่มันก็สามารถได้ครับนี่ครับเหมือนกันครับตัวนี้ แผ่นเล็กๆแผ่นนี้ลองปุ๊บเราจะสูงขึ้นมาครึ่งนิ้วนะครับพอใส่นี้ไปปุ๊บก็จะขึ้นมา2นิ้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นถาดรองนะครับเป็นถาดรองที่แข็งแรงครับบอกเลยว่าแข็งแรงมาก บางคนว่าอยากได้ถาดตัวนี้เป็นสแตนเลสมีไหมช่าง จริงๆแล้วสแตนเลสหรือเหล็กความแข็งแรงมันก็ไม่ต่างกันครับแต่พวกลูกยางพวกซีล O-ring ในข้างในนี่แหละครับอายุมันจะสู้สแตนเลสไม่ได้นะครับเพราะข้างในมันจะมีซีลตัวนี้ก็จะมีบูชนะครับ บูชตัวนี้อายุการใช้งานมันอยู่ที่ประมาณ3 ปีถึง5 ปีเนาะ นะแต่ถาดตัวนี้มันยังไงมันก็เกินนะครับบางทีเราได้ถาดหล่อถาดดีแต่โช้คไม่ดีบูชไม่ดีมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างมันต้อง สัมพันธ์กันนะครับ FC จะได้โช้คอะไรก็แวะเข้ามาครับมาดูที่หน้างานนะครับ ตอนนี้ก็เอาปีกนกไปอัดอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น ปีกนกนะครับของ รถดีแม็กนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น ลูกสูบเบรกครับเป็นลูกสูบคู่นะครับลูกสูบคู่นะครับเป็นลูกสูบคู่นะครับ เป็นว่าเวลาเบรกมันจะได้จับแน่นนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ABS ครับเป็นสาย ABS นะครับ เวลา FC นะครับถ้าจะถอด ABS ออกมานะครับบางทีเราแกะไม่ออกไปค้อนเคาะตรงนี้ไม่ได้นะพี่น้อง ถ้าค้อนเคาะตรงนี้ปุ๊บบรรลัยเลยนะครับบรรลัยเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเสียนะครับ การทำงานเราต้องมีความรู้รู้ลึกรู้จริงนะครับทำแล้วงานถึงจะออกมาดีนะครับ คันนี้ก็เข้ามาเลย คันนี้ก็ช่างกำลังทำโช้คอยู่นะครับ ช่างเสิร์ช บอก FC หน่อยเขาทำอะไรบ้างเอ่ย
คันนี้ทำโช้คครับช่วงล่างมีโช้คเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าเกียร์จานผ้าเบรก
ทำโช้ค
หลังเปลี่ยนผ้าเบรกหลังแล้วก็
ช่างเสิร์ชหลบด้วยเขา บอกเขาหน่อยด้วยดูเพื่อนทำงานด้วย นะเดี๋ยวรายงานตัวนิดนึงอันนี้เขาชื่อ ช่างปุ่นนะครับ มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยชื่อปุ่นเฮ้ยไม่ใช่ นะ ก็อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ ขันขึ้นขันขึ้น นะ หมดออกได้ขันขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ทำงานได้2 วันแล้วครับ2 วันแล้วแล้วก็จะให้ช่างเสิร์ชเป็นอาจารย์สอนนะครับช่างเสิร์ช